สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าจะถามว่าถุงน้ำรังไข่หรือซีสต์ใช่มะเร็งหรือเปล่า แม้ว่าถุงน้ำรังไข่นะครับ จะมีโอกาสกลายเป็นมะเร็งได้ค่อนข้างน้อย แต่แพทย์นะครับก็จะไม่ตัดข้อสงสัยนี้ทิ้งทันที โดยเฉพาะนะครับในผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งรังไข่ได้แก่ มีประวัติว่าคนในครอบครัวนะครับเป็นมะเร็งรังไข่ มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ หรือเมื่อมีการอัลตราซาวด์แล้วนะครับ พบลักษณะของถุงน้ำขอบไม่เรียบ พบน้ำในช่องท้องนะครับ เมื่อแพทย์สงสัยก็จะทำการตรวจเพิ่มต่อทันทีครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับช็อกโกแลตซีสต์โรคฮิตถุงน้ำรังไข่กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
เพียงอยู่ในวงแขนคุณ อบอุ่นในหัวใจ เพียงได้เดินเคียงข้างคุณ ดังมีพรหมละมุน ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ คู่กัน เพียงแค่ใจเรารักกัน บดบังความสำคัญ อื่นใด เพียงแค่ใจเราสองใจ เข้าใจในรักจริง และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจักสำคัญ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจักสำคัญ เหนือใจ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจักสำคัญ และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ เหนือใจ
คุณผู้ฟังครับ โดยปกติแล้วนะครับ การเกิดถุงน้ำรังไข่หรือซีสต์ในระยะแรก จะไม่ค่อยมีอาการแสดงครับ ทำให้ไม่ค่อยรู้ตัว แต่หากนะครับได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี โดยเฉพาะการตรวจภายในนะครับ และการทำอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอด จะทำให้เห็นรังไข่และมดลูกอย่างละเอียดครับ และหากพบว่ามีถุงน้ำรังไข่ก็จะรักษาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ลุกลามเจ็บปวดหรือรักษายากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ ถุงน้ำรังไข่หรือซีสต์นะครับ เป็นถุงน้ำตามธรรมชาติที่เกิดจากการมีรอบเดือนในวัยเจริญพันธุ์ครับ เมื่อมีประจำเดือนนะครับ เยื่อบุโพรงมดลูกก็จะลอกออก รังไข่นะครับ ก็จะเริ่มสร้างฮอร์โมนและโตเป็นถุงน้ำ พอถุงน้ำแตกออกนะครับ เพื่อให้ไข่ตก ถุงน้ำที่คาอยู่จะค่อยๆยุบไปได้เองครับ ในกรณีถุงน้ำไม่แตกออกให้ไข่ตกนะครับ ถุงน้ำก็จะค้างอยู่นานกว่าปกติ คือ สองถึงสาม เดือน จึงค่อยยุบไปครับ ในบางรายนะครับ เมื่อไข่ตกแล้วอาจมีเลือดออกในถุงน้ำเล็กน้อย ซึ่งมักหายได้เองตามธรรมชาติครับ แต่หากมีเลือดออกมากในช่องท้อง ก็จำเป็นต้องทำการผ่าตัดรักษาครับ คุณผู้ฟังครับ ถุงน้ำรังไข่หรือซีสต์รังไข่นะครับ มี สาม ประเภทดังนี้ ประเภทแรกเลยนะครับก็คือ functional cyst ถุงน้ำรังไข่ที่เกิดจากการทำงานตามปกติของรังไข่นะครับ เพื่อสร้างไข่ที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ในเพศหญิง ประเภทที่สองนะครับ เนื้องอกถุงน้ำรังไข่ คือเนื้องอกรังไข่ชนิดที่มีของเหลวภายใน ซึ่งอาจเป็นเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรง หรือร้ายแรงก็ได้ครับ โดยมากนะครับ เนื้องอกแต่ละชนิดมักจะมีลักษณะเฉพาะ ที่พอจะบอกได้ว่าเป็นชนิดใด ด้วยการตรวจเอ็กซเรย์ หรือการตรวจอัลตราซาวด์ครับ เนื้องอกถุงน้ำรังไข่นะครับ ที่เป็นมะเร็งบางชนิด จะสามารถพบสารเคมีบางอย่างในกระแสเลือดได้ เช่น หากพบค่า ซี เอ หนึ่งสองห้า ก็พอประเมินได้ว่าเป็นเนื้อร้ายครับ ซึ่งจะทำการตรวจให้ละเอียดต่อไป และประเภทสุดท้ายนะครับ ถุงน้ำที่คล้ายเนื้องอก หรือช็อกโกแลตซีสต์ครับ คือถุงน้ำนะครับที่เกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ โดยเกิดขึ้นที่รังไข่ เมื่อมีประจำเดือนนะครับ เยื่อบุโพรงมดลูกนี้ก็จะมีเลือดซึมออกมา สะสมในถุงน้ำนี้จนกลายเป็นเลือดเก่าสีข้น มีสีคล้ายช็อกโกแลต จึงเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ ส่วนใหญ่นะครับ ผู้ที่มีถุงน้ำรังไข่ผิดปกติในระยะแรก หรือมีขนาดเล็กนะครับ มักไม่ค่อยมีสัญญาณเตือน หรือมีอาการใดๆ แต่มักตรวจพบเมื่อได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี หรือผู้ป่วยนะครับ เข้ามารับการตรวจภายในจากการเป็นโรคอื่นๆ ส่วนผู้ที่เริ่มมีอาการนะครับ ก็จะมีอาการแตกต่างกันไปในแต่ละรายครับ บางรายนะครับ ปวดบริเวณท้องน้อย หากการปวดสัมพันธ์กับรอบเดือนนะครับ ก็สงสัยได้ว่าอาจมีช็อกโกแลตซีสต์ บางรายนะครับ ปัสสาวะบ่อยขึ้น เนื่องจากซีสต์นะครับ มีขนาดใหญ่จนไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ บางรายนะครับ แค่มีอาการหน่วงๆท้องน้อย บางรายนะครับ มีประจำเดือนผิดปกติหรือมามาก มากระปิดกระปอย ปวดประจำเดือนมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเดือน บางรายนะครับ มีอาการปวดท้องน้อยเฉียบพลัน เนื่องจากขั้วถุงน้ำรังไข่บิด หรือถุงน้ำรังไข่แตก กรณีนี้นะครับ ต้องรีบพบแพทย์ครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ฟังดูว่าเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงและรักษาได้นะครับ แต่ในกรณีที่ถุงน้ำรังไข่แตกออก และมีเส้นเลือดฉีกขาดนะครับ อาจทำให้ตกเลือดในช่องท้อง และมีโอกาสเสียชีวิตได้ ผู้หญิงทุกคนนะครับจึงควรให้ความสนใจเมื่อสังเกตได้ว่ามีอาการผิดปกติในข้อใดข้อหนึ่งข้างต้น ควรรีบพบสูตินรีแพทย์เพื่อหาสาเหตุและทำการรักษาต่อไปนะครับ แต่แพทย์นะครับก็จะมีวิธีการตรวจวินิจฉัยและรักษาอย่างไร รอมาติดตามกันในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วง บทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยผ่าน เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
คุณผู้ฟังครับการตรวจวินิจฉัยถุงน้ำรังไข่นั้นนะครับแพทย์จะทำการซักประวัติสุขภาพประวัติการมีประจำเดือนพร้อมกับสอบถามอาการต่างๆ กรณีผู้ป่วยยังเด็กนะครับหรือยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แพทย์นะครับมักจะตรวจโดยการทำอัลตราซาวด์บริเวณช่องท้องส่วนล่างเพื่อให้เห็นมดลูกและรังไข่ได้ชัดเจน บางรายนะครับอาจจำเป็นต้องทำอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดหรือทางทวารหนักเพื่อให้การวินิจฉัยแม่นยำยิ่งขึ้นครับ ทั้งนี้นะครับผู้ป่วยไม่ต้องกังวลเรื่องความเจ็บปวดจากการตรวจเนื่องจากนะครับหัวตรวจอัลตราซาวด์ที่ใช้ตรวจในช่องคลอดหรือทวารหนักนะครับจะเป็นหัวตรวจขนาดเล็ก ผู้ที่ได้รับการตรวจนะครับจะไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใดครับคุณผู้ฟังครับการรักษาก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับดังนี้ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการติดตามอาการ กรณีสงสัยว่าเป็นถุงน้ำรังไข่ชนิด Functional Cyst นะครับ แพทย์จะนัดตรวจติดตามอาการเพื่อดูว่าถุงน้ำยุบไปเองหรือไม่ โดยบางรายนะครับอาจต้องได้รับยาคุมกำเนิดแล้วจึงนัดมาตรวจซ้ำ ถ้าซีสต์ไม่ยุบหรือโตขึ้นนะครับแสดงว่าไม่ใช่ Functional Cyst ก็ทำการรักษาหรือผ่าตัดออกครับ วิธีที่สองนะครับก็คือการผ่าตัดไม่ฉุกเฉินครับ มักจะทำในกรณีเป็นช็อกโกแลตซีสต์ขนาดใหญ่หรือมีผลทำให้มีบุตรยากหรือเป็นซีสต์นะครับที่เป็นเนื้องอกรังไข่เป็นต้นครับ โดยการผ่าตัดนะครับทำได้ทั้งแบบการผ่าตัดเปิดช่องท้องหรือผ่าตัดแบบสองกล้อง โดยจะผ่าตัดเลาะเอาซีสต์ออกอย่างเดียวหรือตัดรังไข่ออกทั้งหมดครับ จะตัดออกหนึ่งหรือสองข้างหรือจะต้องตัดมดลูกออกด้วยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ป่วยเชนิดและขนาดของซีสต์ความต้องการที่มีบุตรอีกในอนาคตเป็นต้นครับ และอย่างที่สามนะครับก็คือการผ่าตัดฉุกเฉินครับ มักทำในกรณีถุงน้ำรังไข่แตก หรือถุงน้ำรังไข่มีขั้วบิด ซึ่งเกิดได้ทั้งการเป็น functional cyst หรือเนื้องอกถุงน้ำรังไข่ครับ แต่ในกรณีที่เป็น functional cyst แตกนะครับ และมีเลือดออกในช่องท้องไม่มาก แพทย์อาจสังเกตอาการโดยให้พักที่โรงพยาบาล ถ้าอาการดีขึ้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าสาเหตุของมะเร็งถุงน้ำรังไข่ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่จากสถิตินะครับ พบว่าผู้หญิงที่ทำหมันแล้วนะครับ มีโอกาสเป็นมะเร็งถุงน้ำรังไข่น้อยกว่า ผู้หญิงที่ยังไม่ได้ทำหมันครับ ดังนั้นนะครับ หากเป็นหญิงที่ไม่ต้องการมีบุตรแล้ว หรือไม่สามารถมีบุตรได้แล้วนะครับ และมีการเข้ารับการรักษาในโรคอื่นๆ ที่ต้องผ่าตัดในช่องท้องอยู่แล้ว แพทย์นะครับก็มักจะแนะนำให้ผ่าตัดท่อนำไข่ทั้งสองข้างออกด้วย เพื่อป้องกันความเสี่ยงโรคมะเร็งรังไข่ครับ การตรวจสุขภาพนะครับ พร้อมกับการตรวจภายในในระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ช่วยให้พบความเสี่ยงของโรคต่างๆ เพื่อป้องกันหรือรักษาได้ทันท่วงที ก่อนลุกลามจนเจ็บปวดและยากต่อการรักษาครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์โรงพยาบาลเปาโล ดอท คอม ครับ
จากวันนั้น วันที่ฉันเองยังเยาว์วัย ครั้นร้องไห้ไร้คนเอาใจ แงนขึ้นมองฟ้า ปลอบ ใจเรา เพียงแต่เฝ้ามองดวงดารา แสงสวยส่องฉันมองเพลินตา ฟ้าไม่เคยเก่า ฟ้ายังมีรักและพลังใจ ฟ้าจะอยู่ข้างเราตลอดไป ตะวันลับไปแต่ยังมีแสงดาวส่องสว่างกระจ่างทุกคราวยามเศร้า คราวไหน คราวเกิดท้อใจให้ระอา เงามองมนไร้คนนำพา ฟ้ายังมองเรา อืม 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 ฟ้ายังมีรักและพลังใจ ฟ้าไม่เคยเก่า ฟ้ายังมีแสงที่ทางเรา ฟ้ายังมองเรา ฟ้ายังมีรักและพลังใจ ฟ้าจะอยู่ข้างเราตลอดไป ตะวันลับไปแต่ยังมีแสงดาวส่องสว่างกระจ่างทุกคราวยามเศร้า คราวไหน คราวเกิดท้อใจให้ระอา เหงามองมนไร้คนนำพา ฟ้ายังมองเรา
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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  หรือที่อีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official ที่ แอท Voice of Peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ต่อไปนี้ฉันจะไม่
สู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะจะไม่ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน